สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาติดตั้งเกี่ยวกับโปรแกรม Kodu นะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้นี่ Kodu Lab เพราะเราจะเรียนโปรแกรมตัวนี้ตลอดเทอมประมาณ ยี่สิบ คาบนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเรียนโปรแกรมนี้คือคือวิธีการติดตั้ง อันดับแรกก็คือเราไปโหลดตัวนี้ก่อน Kodu Setup โหลดโปรแกรมตัวนี้มาปุ๊บ ทีนี้เราก็มาเช็คเครื่องเราก็คือเข้าไป This พี ซี ก่อนอันดับแรก This พี ซี แต่เป็นโปรแกรมนี้จะโปรแกรมที่จะไม่ค่อยหนักมากก็คือไม่ไม่ไม่มากครับ ก็คือไฟล์ไม่ใหญ่พอไม่ไฟล์ไม่ใหญ่มาก ก็คือคลิกขวาที่ This พี ซี หรือ My Computer แล้วก็คือ Property ไปก่อนว่า เราก็จะไปดูว่าสเปคเครื่องเราอยู่ประมาณเท่าไหร่ Windows อะไร อันนี้ก็คือ Windows สิบ เราก็เช็คคร่าวๆก็คือ Windows สิบ Pro อ่าใช้ได้ ก็ Windows เจ็ด Windows Windows แปด ก็พอได้นะครับ ทีนี้ก็ไปเช็คดู Intel Core ไอ ห้า เนาะก็คือสเปคของเครื่อง แรม สิบหก กิกครูก็ใช้เป็น on board เนาะการ์ดจอไม่มีการ์ดจอแยกก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้แค่ สิบห้าจุดเก้า กิก สิบห้าจุดเก้า กิกหมายความว่าครูใช้เครื่องครูจะเป็น on board เนาะก็คือหมายความว่าไม่มีการ์ดจอแยก ถ้ามีการ์ดจอแยกก็เป็น สิบหก กิกเต็ม ใช้แรมสองตัว โอเคเนาะ อันนี้ก็คือสเปคเครื่องคร่าวๆ ก็สามารถที่จะเล่นโปรแกรมตัวนี้ได้ ก็คืออันดับแรกเราก็เข้าโปรแกรมนี้ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกซ้าย สอง ที เขาก็จะถามว่าจะติดตั้งด้วยโปรแกรม เออ จะติดตั้งด้วยภาษาอะไร ก็จะมีภาษาอะไรต่างๆ แต่ไม่มีภาษาไทย โอเคนะครับ เราก็ติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กดคำว่าโอเค เสร็จปุ๊บ เขาก็จะถามว่า อ่า อ่า อ่านนี่เข้าใจไหม โอเค เราก็ต้องติ๊กว่าเข้าใจ ยอมรับเงื่อนไขเขาแล้วเราก็กด next แล้วเขาก็จะถามอีกว่าคุณจะติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C ไหม ใช่ไหม อ่ะ ครูก็จะติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C Program Files Microsoft Kodu Game เนาะ ครูก็ถ้าถ้านักเรียนอยากติดตั้งได้ดี นักเรียนก็กด Browse เข้าไป ก็กดเข้าไป Browse ปุ๊บ แล้วก็เลือกไดรฟ์ต่างๆ นักเรียนจะติดตั้งไว้ได้ที่ไหน แต่ครูจะติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C ในไฟล์ชื่อว่าโปรแกรม ชื่อ แล้วในไฟล์ในในโปรแกรมก็ชื่อ Microsoft เสร็จปุ๊บก็ชื่อ Kodu เป็นอีกโฟลเดอร์หนึ่งเนาะ ครูก็จะทำแบบนี้ ครูจะติดไว้ติดตั้งไว้ในไดรฟ์ C ก็กด next ไป เดี๋ยวปุ๊บเขาก็ถามว่า เอาไว้บนหน้าจอไหมพวกโปรแกรมนี้ ถ้านักเรียนติ๊กตรงนี้ โปรแกรมก็จะขึ้นบนหน้าจอ โอเคเนาะ แต่ครูจะไว้ติ๊กหมดเลยก็คือเอาไว้บนหน้าจอหมดเลย กด next ก็รอโหลดไป โหลดไปแป๊บเดียว แล้วทีนี้เขาก็จะถามว่าถ้านักเรียนกด finish จะโปรแกรมรันทันที ถ้ากด finish แล้วโปรแกรมไม่รัน ก็หมายความว่านักเรียนจะต้องโหลดตัวปลั๊กอินอื่น เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้แสดงว่าของครูเข้าได้เรียบร้อยแล้ว ก็คือครูเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไม่ต้องโหลดอะไรมากมาย ก็ประมาณนี้ก็คือวิธีการติดตั้งโปรแกรม Kodu Lab Game Lab ของเรา โอเคนะครับ ก็คือขอจบไว้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ